สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ ที่ห่างหายไปนานนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่านะครับบ้านผมติดโควิดทั้งบ้านเลยนะครับ ผมเป็นสายพันธุ์โอไมครอนนะครับ แต่นะฮะ มีผู้รอดชีวิต อยู่หนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ อตัวผมเองไม่ติดนะครับ แล้วก็เจ้าโอเลี้ยงนะฮะ ไม่ติดเหมือนกันนะครับผม มันเลยทำให้ผมไม่มีเวลาทำคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม เพราะว่าบ้านผมเนี่ยมีคนอยู่ประมาณเก้าคน แล้วก็มีโอเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับเป็นสิบ มันจะค่อยๆติดทยอยลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกเนี่ยจะมีแม่ยายแล้วก็แฟนแล้วก็ลูกสาวติดก่อน หลังจากนั้น สองสาม วันต่อมาก็ทยอยติดไปเรื่อย รวมกระทั่ง ยานินด้วยนะครับก็ติดนะฮะ มันเลยทำให้ผมต้องรับส่งผู้ป่วยไปยังสถานที่กักตัวก่อนนะครับผมแล้วก็ไปรับยาไปทำเรื่องอะไรเยอะแยะ ซึ่งตลอดระยะเวลาสิบกว่าวันนี้ผมคือไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับผมไปส่งผู้ป่วยวิ่งดำเนินการแล้วก็ทำกับข้าวด้วยนะครับผมไม่น่าเชื่อว่า มีผมคนเดียวที่ไม่ติดทั้งบ้านนะครับผม วันแรกที่ผมได้ตรวจลูกสาวแล้วก็แฟนผมมันก็ไม่ใหญ่มันขึ้นสองขีด ผมก็ใส่แมสนะครับใส่แมสตลอดเลยนะครับสองชั้น แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ตลอดทุกๆวันนะครับผมแล้วก็แยกตัวเลยครับอยู่บนบ้านกับโอเลี้ยงฮะก็ไม่ได้ทำคลิปเลยครับทำให้ผมห่างหายการลงคลิปไปประมาณสิบกว่าวันนะครับตอนนี้ <laughs> และตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วครับค่อยๆทยอยหายกันแล้ว ลูกสาวแม่ยายแฟนผมเริ่มหายกันหมดแล้วนะฮะเหลืออยู่ไม่กี่คนนะครับตอนนี้ แล้วก็ได้ทำความสะอาดบ้านนะฮะพ่น ยาฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาด ดีขึ้นแล้วครับ ผมก็เลยมาอัปเดตให้ทุกท่านนะครับ ได้รับทราบว่าที่หายไปนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับผม <laughs> เป็นเพราะว่าติดโควิดกันทั้งบ้านเลยครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวต่อต่อไปผมก็จะมีคลิปความสนุกสนานมาให้ทุกท่านได้รับชมความบันเทิงต่างๆนานานะครับ ของเจ้าโอเลี้ยงแล้วก็ยานินน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ